มนุษย์ถ้ำวันนี้เมาอีกแล้ว ควบคุมตัวเองไม่อยู่วันนี้ ออกลูกนักเลงนิดๆนะครับ มีการขู่ เอฟ ซี ด้วยนะ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา สองทุ่มทางเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณเก้าโมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องทางช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปเนี่ยครับพี่น้องเมื่อวานนี้มนุษย์ถ้ำร้องไห้เสียใจ อ่ายังไม่รู้สาเหตุนะครับ อ่าแต่วันนี้เมาอีกแล้ว เมาออกลูกนักเลงนิดๆนะครับอ่ามีการขู่ เอฟ ซี ทาง TikTok ด้วยนะ อ่าใครที่ไปพิมพ์เขียนพิมพ์ด่าเขาเนี่ยไม่ได้นะเขาตามถึงบ้านเลยนะ เขาไม่ใช่คนธรรมดานะเช็คประวัติเขาได้นะ เขาบอกว่าดาวประกายเนี่ยดาวประกายนี่คือชื่อเขานะครับอ่าชื่อดาวประกาย ใครที่ไปพิมพ์เขียนเม้นด่าเขาเนี่ย ระวังนะ เขาตามถึงบ้านนะครับทุกคนเดี๋ยวลองไปฟังคลิปเขานะครับทุกคน
คิดว่าสมองเจ้าเอาสมองซะได้มาคิดที่มาเว้ากับข่อยนะ ข่อยว่าสิเอาภาพเจ้าขึ้นใส่จออยู่ได้นี่ แต่ข่อยบ่ทันอยากเฮ็ด เจ้าบ่ทันจักดาวประกายแล้วข่อยสิบอกเจ้า เจ้ารู้จักประวัติข่อยแล้วเจ้าจังสิหนาวข่อยสิบอกอีลาอีคำบักหำ <laughs> พ่อใหญ่สิเตือนเด้อลูกเด้อ ด่าคนอื่นด่าได้แต่อย่าด่าดาวประกายข่อยบอก ข่อยอยู่วงการมาโดนข่อยบ่ทันได้เมาเลยนี่คันเมาข่อยแฮงจัดให้เจ้าอีกเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยนำเหยียบปากเจ้าฮอดบ่อนเจ้าอยู่พุ่น เจ้าลิ้นกับคนอื่นลิ้นได้แต่อย่าลิ้นกับดาวประกายเฮาย่องคนที่เขาเฮ็ดดีทำดีมันบ่เสียหายล่ะคนงาม โอ้ยอีหึก
นี่แหละครับพี่น้องนักเลงตัวจริงนะครับ บอกแล้วว่าอย่ากินมากเหล้าเหล้าสีเหล้าขาวนะ อายุมากแล้วภูมิต้านทานมันไม่ดี นะครับมันจะควบคุมตัวเองไม่อยู่อ่า เอฟ ซี พี่น้องคนไทยก็อย่าไปคอมเมนต์ด่าเขานะไม่ได้นะ เขาตามถึงบ้านนะจะบอกให้อ่า ประวัติเขาไม่ธรรมดานะเขาเดินสายนี้มาก่อนเขาบอกนะ <laughs> ผมนั่งดูแล้วผมก็หัวเราะนะครับทุกคน นี่แหละเขาเรียกว่านักเลงบ้านนอกบ่ซ้ำกระจอกในเมืองดอกนะครับ ตามภาษาแกนะครับ อายุแกหกสิบกว่าแล้วนะ อ่าอายุหกสิบกว่าแล้ว แต่ก็ยังทำงานเพราะว่าลูกหลานอาจจะไม่ดูแลหรือเปล่าผมไม่รู้นะ เพราะว่าออกมาแต่ละคลิปเนี่ยโอ้โห อ่า ไม่รู้ว่ารัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว เจ้าหน้าที่ลาวเนี่ย ได้สนับสนุนบ้างไหม ได้ให้เงินบ้างไหม อ่า คนที่ยกย่องรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ย มันก็ต้องมีเงินกินใช่ไหม อ่า จะไปเติมน้ำมันเอง จะไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์เองเนี่ยก็ไม่ไหวนะทุกคน มันต้องมีแล้ว เอฟ ซี สปป.ลาวเนี่ย เอฟ ซี ฝั่งคอมมิวนิสต์ อ่า ดูแลกันด้วย อ่า เอาไปบำบัดด้วยนะครับ วันดีคืนดีเนี่ย แกก็ร้องไห้นะครับ เสียใจนะครับ อ่า วันดีคืนดีแกก็หัวเราะนะครับ สตุงสติไปหมดแล้ว ไม่ ไม่เหลือครับ ไม่เหลือ อืม ลองให้แกคุยเรื่อง เรื่องประวัติศาสตร์สิ อ่า ลองให้แกคุยให้ฟังสิ แกก็จะไหลยาวเลยนั่นน่ะ อ่า ประวัติศาสตร์เนี่ย โอ้โห ชาติลาว อ่า ประเทศลาวเนี่ยเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ อ่า มี อ่า ฝั่งขวาแม่น้ำโขงนี่ก็เป็นลาว ฝั่งนั้นก็เป็นลาว อ่า แกก็มักจะพูดหรอกนะครับ อ่า ประวัติศาสตร์ที่แกเคยเรียนมาไงนะครับ แต่ว่าคนรุ่นใหม่ในสปป.ลาวเนี่ยเขาอยู่กับความเป็นจริงนะครับ เขาไม่ได้ไปยกย่องรัฐบาลแบบเละเทะขนาดนี้นะ อ่า มันเป็นบั้นปลายชีวิต บั้นปลายชีวิตของคนแก่คนหนึ่งนะครับ บางทีเนี่ยผมก็ไม่อยากไปถือสาแกหรอกนะครับ ทุกคน อันนี้พูดจริงๆนะ แต่ว่าเห็นมันผ่านมาในฟีด เฟซบุ๊ก อะไรเงี้ย ใน ในเพจอะไรเงี้ย เอฟ ซี นี่ก็ส่งมาให้ดูนะครับ ผมเห็นทุกครั้งเวลาแกออกคลิปแกก็โอ้โหนอบนบผู้ขาเพชรสวรรค์ดาวประกาย อ่า นอบนบ อ่า สำนึกบุญคุณภาครัฐนะครับ มันผมว่าคนในสปป.ลาวมีเจ็ดล้านคน ประมาณเจ็ดล้านคนนะ ถ้าเอาความเป็นจริงนะ ผมว่าไม่ถึงสามล้านคน คนที่ อ่า ยืนข้างรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว หรือว่ายกย่องรัฐบาลลาว ผมว่าไม่เกินสามล้านคน อีกสี่ล้านคนนี่คงไม่มี คงไม่ให้ค่ากับรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวหรอก อันนี้คือพูดตามความเป็นจริงนะ อย่างล่าสุดนะครับ มีข่าวออกมาเห็นไหม อ่า ลาวประกาศจะหลุดพ้นประเทศที่ด้อยพัฒนาปี สองพันยี่สิบหก เอาอีกแล้ว อ่า จะหลุดพ้นตลอดนะครับ อืม จะพัฒนาตลอด ก็ไม่เห็นว่าพัฒนาสักที อ่า แล้วก็มีแต่คนบ้าคนเมานี่แหละครับ ที่ไปยกย่องรัฐบาลนะครับ อยู่กับระบอบนี้มา ห้าสิบ ปี ยังไม่รู้สึก ยังแยกไม่ออกเลยครับว่าอันไหนเจริญ อันไหนมันพัฒนา ระบอบไหนกันแน่ที่มันล้าหลัง ตัวไหนมันดี หรือว่ามันอยู่ในความกันดารนานเกินไปแล้วมันแยกไม่ออกว่าอันนี้มันเจริญ อันนี้มันไม่พัฒนา หรือยังไงไม่รู้นะครับ ในชีวิตแกเนี่ยเคยมาเมืองไทยหรือเปล่า เคยนั่งไหมรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที Airport Link อ่า เคยนั่งบ้างไหม ใต้ดินบนดินน่ะเคยนั่งบ้างไหม อ่า รถเมล์ฟรี รถไฟฟรีน่ะ อย่าไปพูดถึงเรื่อง เรื่องสวัสดิการนะ น้ำหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ไม่รู้จักคำว่าสวัสดิการจากภาครัฐ เพราะว่าในสปป.ลาวไม่มี อ่า รถเมล์ฟรี รถไฟฟรี ประกันสังคม ประกันชีวิตไม่มี ตายก็เหมือนหมาตัวหนึ่งนี่แหละนะครับ ใครที่สนับสนุนรัฐบาลคอม คอม คอมมิวนิสต์ลาวนะ ถ้าระบอบคอมมิวนิสต์ลาวยังปกครองลาวอยู่นะ คนแก่ตายไปก็เหมือนหมาตัวหนึ่ง ไม่ได้มีสิทธิ ไม่ได้สิทธิคุ้มครอง ไม่ได้เบี้ยผู้สูงอายุ ไม่ได้เงินคนแก่คนชราไม่มีครับ บัตรประชาชนให้มันมีก่อนเถอะครับ ในสปป.ลาวอะ คนในสปป.ลาวครับ คำว่า เจ็ดล้านคนเนี่ย หลักล้านคนยังไม่มีบัตรประชาชนเลย อยู่กันไปอย่างนั้นแหละครับ ไม่ได้ไปไหนเนี่ย ก็อยู่ตามท้องไร่ท้องนาไปนะครับ อ่า บางคนยังไม่มีบัญชีเป็นของตัวเองเลย ข้าราชการในสปป.ลาวยังรับเงินสดเลยครับทุกคน แล้วผมจะบอกว่าระบอบมันล้าหลังไหมล่ะ มันก็ล้าหลังจริงๆ อืม มันไม่ได้เจริญ มันไม่ได้พัฒนาขนาดนั้น อ่า ทุกวันนี้เห็นไหมครับ จะเป็นเจ้าภาพ อ่า เป็นเจ้าภาพประชุมอาเซียน อ่า เป็นเจ้าภาพก็เป็นได้ครับ ก็เป็นประเทศสมาชิกอาเซียน ทุกประเทศมันก็หมุนเวียนกันเป็น เป็นอยู่แล้ว ปัญหาว่าเป็นน่ะ ประเทศอื่นเขาไม่เป็นเหมือนลาว ประเทศอื่นเขาเป็นนี่คือเขา เขาไม่จำเป็นจะต้องไปแบมือขอ ขอทานจากทุกประเทศ ว่าตัวเองจะเป็นเจ้าภาพอาเซียน ประเทศอื่นๆต้องบริจาค ต้องช่วยเหลือนั่นนี่ อ่า ประเทศอื่นเขาเป็นเอง เขาเป็นได้ ลาวนี่ โอ้โห นะครับ สิบประเทศก็ต้องบริจาคลาว สิบประเทศ ไม่เคยมีอะไรครบสักอย่าง อ่า ถ้าพูดแล้วก็บอกว่าเรานี่ดูถูก เราเหยียดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มันก็คือความจริง ระบอบนี่มันล้าหลัง มันหมดแล้วระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ย ห้าสิบ ปีเนี่ย ประชาชนเขาหูตาสว่างมากขึ้นนะครับ พี่น้องฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่าน แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ สบายดี สวัสดีครับ